ว่ากันว่าใจคือผู้กำหนดเส้นทาง ใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เป็นรากฐานของทุกอย่างในชีวิตของเรา หากใจเราเต็มไปด้วยเรื่องลบ หรือถูกกิเลสครอบงำ ความทุกข์ก็จะตามมาอย่างไม่หยุดหย่อน วิธีการฝึกใจให้อยู่ในข้างของกุศล สามารถทำได้ไม่ยาก เพียงแค่รู้สึกตัว ให้รู้ว่าในการหายใจนี้ เราหายใจด้วยกุศลหรืออกุศลอยู่ หากหายใจด้วยกุศลก็จะมีจิตที่เป็นกุศลตามติดไปด้วย หากหายใจด้วยอกุศลก็จะมีอกุศลตามติดไปด้วย หรือแม้แต่การเดินก็ให้รู้ว่าเดินด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล นั่งก็นั่งด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล ยืนก็ยืนด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล นอนก็นอนด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล กินข้าวก็ให้รู้ว่ากินข้าวด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล ขับรถด้วยจิตที่เป็นกุศลหรืออกุศล ให้เช็คตัวเองตลอดเพื่อที่จะได้รู้เท่าทันจิตใจของเรา